ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
อันนี้พี่ขอความช่วยเหลือใช่ไหมที่ว่าแจ้งความแล้วไม่มีความคืบหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วหนูอยู่ตรงไหนลูกตอนนี้อยู่ตรงไหน
หนูอยู่อันนี้เลยค่ะประเวศ
ประเวศอยู่ประเวศเนี่ยตอนนี้ผมก็อยู่ประเวศเราอยู่ประเวศนี่อยู่ตรงไหนของประเวศ
อยู่ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหนูนิรันดร์7ค่ะ
นิรันดร์7มันอยู่ซอยอะไรนิรันดร์7เนี่ย
นิรันดร์7 อยู่ซอย
นิรันดร์ 7นี่มันอยู่ที่ นิรันดร์7อยู่อุดมสุขไหมเหรอ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
อยู่นิรันดร์7เรสซิเดนต์7อะค่ะตึก ซอยรามคำแหง22
เดี๋ยวนะ
ซอยรามคำแหง2ซอย23
ซอยราม2ซอย 23ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแยก5
โอเค อยู่อุดมสุข ถ้าราม2นี่มันสอนออุดมสุขเราจะเจอน้องได้ยังไงก็คือจะต้องไปถามรายละเอียดนิดนึงเพราะว่าทาง คนที่ add ไลน์กับหนูเขาบอกว่า add ไลน์ไม่ได้เขาจะพิมพ์เอกสารเพื่อให้ เดินทางไปแล้วผมให้ผมเข้าไปช่วย คดีมันเป็นยังไงมันถึงไม่คืบหน้าเรา เบื้องต้นน่ะเราโดนอะไรบ้างโดนคนจีนซ้อมหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะโดนผู้เขาเรียกว่าอะไรนะเจ้าของที่เป็นคนจีนทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะทีนี้ที่หนักๆเลยก็คือจะเป็นผู้หญิงที่ตอนนั้นกักขังหนูไว้ข้างบนแล้วแล้วก็ขึ้นไปตีแล้วก็เป็นพนักงานของเขา
โอ้ ทั้งนายจ้างก็ตีทั้งลูกจ้างก็ขึ้นไปช่วยตีเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูโดนคนเดียวหรือมีคนอื่นโดนด้วย
หนูโดนคนเดียวค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ลูก
วันที่10เท่าไหร่วะหนู16ค่ะเริ่มตั้งแต่16เลย
16 เดือนไหน
เดือนนี้ค่ะ
6 เดือนนี้นะ
ค่ะ
แล้วทีนี้หนูได้ไปหาหมอไหมไปตรวจร่างกายไหม
หาหมอค่ะเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยค่ะหมอนัด ของนิติเวช
มีใบรับรองแพทย์ไหมหรือยังไม่ได้
ยังไม่ได้ค่ะต้องได้วันอาทิตย์แต่ว่าของหนูว่ามีเอกสารที่จะต้องเข้าตรวจเรียบร้อยค่ะทางโรงพยาบาลออกมาให้หมดทุกอย่าง
ที่ได้รับบาดเจ็บนี้มีส่วนไหนบ้าง
จะมีหลังค่ะแล้วก็หัวไหล่แล้วก็ท้องแขนค่ะ แล้วก็จะมีอันเก่าก็จะเป็นจมูกหักค่ะ
อ๋อ
ปากแตก
จมูกหักด้วยเหรอ
ใช่ค่ะยังไม่ได้รับการรักษาเพราะว่าโดนกักขังไว้ก่อนค่ะไม่ให้ออกมาข้างนอก
เดี๋ยวสักพักเนี่ย หนูลงมาหาได้ไหมคือเดี๋ยวจะเข้าไปที่ราม2เพื่อไปเก็บรายละเอียดเพื่อที่จะ
ค่ะได้
พิมพ์เอกสารก่อนแล้วพรุ่งนี้หนูไปไหนเปล่า
ไม่ได้ไปค่ะมีไปวันอาทิตย์ค่ะแต่ว่าหนูจะกลับบ้านวันเสาร์ เพราะหนูต้องไปนอนที่บ้านมันใกล้
ใกล้ที่ไหนใกล้อะไร
ใกล้โรงพยาบาลค่ะเพราะว่าหนูต้องไปหาหมอตอน9 โมงเช้า
โรงพยาบาลอะไรที่เขานัดหนูไว้
วิชัยเวชอ้อมน้อยค่ะ
วิชัยเวชอ้อมน้อยใช่ไหม
เดี๋ยวหนูเอาเอกสารลงไปให้ดูได้เลยค่ะ
ได้เดี๋ยวมีเอกสารอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องหนูถูกทำร้ายเดี๋ยวเอาลงมาด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอเคเข้าไปเดี๋ยวจะโทรหานะ
ได้ค่ะ
เอาบัตรประชาชนเอาอะไรลงมาด้วย
ได้ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ